สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พี่จะมาขิงเพื่อนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเพื่อนพี่เนี่ยได้ออก Lamborghini Aventador มานะครับแน่นอนพี่ก็จะมาขิงแบบว่าแบบดูถูกรถมันอะไรเงี้ยเราก็จะปะท้าแข่งมันในเกมด้วยนะครับ เพราะตอนนี้มันก็อยู่ใน Discord แล้วนะครับ แต่ผมยังไม่คุยกับมันนะ ผมจะจะจะคุยกับมันโดยที่ไม่บอกว่าอัดคลิปนะครับ เริ่มให้ให้กูชวนตีไหม
ได้ได้ได้
ตอนนี้กูแต่งหนึ่งจีดากูให้เหมือนแบบว่าไอ้นี่แหละชีวิตจริง <laughs> โคตรเบื่อเลย
อะไร
มันไม่มีมึงบอกว่ามีชุดแต่งเยอะใช่ไหมแต่ว่ากูดูแล้วมันไม่มีชุดแต่งไงเนี่ยอะไรอะไร Reality Walk อะไรน่ะไม่มีมีแต่ดิสโมกับกับดิสโมสนามแข่ง
สงสัยต้องเป็นฟอร์ซ่าแล้วมั้ง
ทำไมกูเชิญมึงไม่ไม่เป็นวะทำไงว่าลืมละ
กูจะไม่เห็นมึงออนไลน์เลย
ฮะใช่เหรอ
เออกูไม่เห็นเลย เค เอ เอ็น อ่ะ
ต่อเข้าใหม่มั้งใส่บั๊ก แล้วสรุปรถมึงจอดข้างนอกกูเห็นมึงลงรูปแลมโบอ่ะ
<laughs> ไม่ได้จอง
ฮะไม่เห็นมึงเอามาจอดข้างนอกเหรอ
กู ไม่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 ได้จองโอ้โหก็เกินไอ้สัตว์
อ้าวก็เห็นมึงถ่ายรูปจอดกูรู้ว่ามึงจอดข้างนอกนึกว่าไม่มีที่จอด
แหมพี่
นี่อ่ะเห็นบอกบนไม่มีที่จอดนี่นะน้อยไม่ซื้อบ้านก่อน
สุเพศ
ฟุ่มเฟือยอะมึงอะ
เราตัวบ้านโน
ไม่มึงดูด้วยรถมึงเท่าไหร่นะสี่สิบล้านแต่บ้านมึงแบบล้านกว่ามันไม่มันไม่ใช่เพื่อน
มีแล้ว
<laughs> จะมีไม่มีไหนอะไหนอะ
อ่ะเดือนหน้าเสร็จ
โอ้โหไม่เชื่อหรอกปั่น
เอ้า
กูรู้นิสัยมึงดีเพื่อนเวลามึงซื้อรถเงินมึงก็หมดตลอดทำไมกูจะไม่รู้
ซื้อจริงๆกูซื้อจริงๆโอ้ย
อ๋อไม่เชื่อหรอกมึงมึงปั่นอะ
เดือนหน้าเสร็จ ไอ้นี่มึงถ่ายคลิปอยู่เลย
อะไรถ่ายกูพูดจริงๆกูกูว่ามึง
ระแวงไอ้สัตว์
กูว่ากูว่ามึงไม่ได้ซื้อไอ้
กูซื้อจริงๆกูจะปั่นทำไมวะ
โอ้ใครจะเชื่อเนาะใครก็พูดได้ไปถ่ายบ้านที่สร้างไม่เสร็จแล้วนะใครใครก็พูดได้วะ
โอ้ย เดี๋ยวข้าหน้าด้านไปไม่ได้แล้วไม่ซื้อ
เอา
เจ้าของโครงการไม่ด่าตายเลยวะ
เอามึงซื้อสดเลยเหรอ
ซื้อซื้อสดดิ
เท่าไหร่
ฮะ
ซื้อมาเท่าไหร่
แปดล้านแปดล้าน
เฮ้ยมึงจะเอาเงินไปจากไหน
เอาไอ้ที่ถ่ายคลิปได้เลยเนี่ยสัตว์แปลกๆนะ
ได้กูยังไม่ได้อัดยังไม่เปิดกล้องเลยมึงเอ๋อเลยนะลิน
กูไม่ไว้ใจแล้วกูกูเงียบดีกว่า
เข้าเกมยังเข้าเกมยัง มึงเป็นอะไรกูอันตรายขนาดนั้นเหรอวะ เอ้ยไม่กูแค่สงสัย
<laughs>
คือ กูทำงานสายเดียวกับมึงใช่ไหมทำไมเงินเดือนมันต้องพอๆกันดิแต่มึงก้าวกระโดดไปแบบมากกูมันห้าเท่าอ่ะมันแปลกๆปะวะ
เกี่ยวตรงไหนวะไอ้สัตว์
ฮะ
ตอนแหลเนี่ย
ตอนแหลอะไรเอ้า ก็จริง
เออบอกพรุ่งนี้ว่ายังไม่ต้องไปก็ได้เพราะลืมไปว่าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็เด็กเยอะไง
ฮะอะไรเด็กเยอะเปิดนี่มึงเปิดซ่องเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอามึงบอกเด็กเยอะอะไรเปิดซ่องกันแล้วเหรอ้
โอ ย
โหนี่มึงถลำลึกเลยนะเพื่อน
สลับลึก
โหแสดงว่าสิ่งที่เมียมึงพูดโพสต์หน้าฟูหน้าเฟซได้เรื่องจริงหมดเลยนะใช่ไหม
โอเค โอเคเมื่อไหร่มึงจะแคสไอ้สัตว์
ฮะ เออเปิดกล้องอยู่แป๊บนึง
เรื่องแคสเกมอยู่
ว่าแล้วไอ้กูทำงานงานเดียวกับมึงทำไมมึงได้เงินเยอะกูห้าเท่าอ่ะมันต้องแปลก
ใช่ไหม
เอาจริง
<chuckles> เราห้าเท่า
อ่ะกูทำงานในระหว่างเดียวกับมึงใช่ไหมมึงซื้อบ้านแปดล้านซื้อรถยี่สิบล้านแต่กู กูมีแค่สองล้านเองเพื่อนในระหว่างที่มึงซื้อพวกเนี้ย
หมอแม่งพุ่งเลย <chuckles>
เอาจริงกูมีเงินแค่สองกูหาเงินได้แค่สองล้านเองทำไมมึงหาได้เยอะจังอะ
ตอแหลแบบ
หรือว่ามึงเกินตัววะเพื่อนมึงแบบ
มึงจะ cast เกมหรือยังเนี่ยไอ้สัตว์ถามดิว่ามึงนอกเรื่องละ
เอากูกำลัง กูกำลังเอากูก็ถาม
แบบว่าสัมภาษณ์อะไรไอ้สัตว์
ไม่กูถามไม่เฉยอยากรู้เนาะ
ไม่เอาครับไม่ตอบครับไม่ตอบ
โอ้โห
กูจะถามว่าเมื่อไหร่มึงจะออกรถลัมโบอะครับ
เอาเราก็มีอยู่แล้วนี่เอ้ยไม่กูอยากได้แหละแต่แต่อยากได้เหมือนกันแลมโบแต่ว่าเอาเอาในมุมมองกูนะคือกู
เอาเหรอ จริงเหรอ <laughs>
กูว่า
กูว่า
กูเอาเงินกูว่ากูว่าเอาเงินสามสิบล้านอะไปแบบว่าทำอย่างอื่นที่มันมี
กูว่ามึงปั่นแล้ว กูว่าแล้วกูว่าแล้ว <laughs> กูว่าแล้วโดนด่าตลอด <laughs>
ที่มัน กูว่าเอาเงินเอาเงินสามสิบล้านที่ซื้อแลมโบไปทำคุณประโยชน์ให้แก่แบบว่า เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าไม่ไม่ต้องสังคมหรอกไม่สังคมหรอกคือผมว่าเอาไปทำธุรกิจก่อนดีกว่าแล้วค่อย
สังคมได้ไหม สังคม
มาออกรถอะไรที่มันไร้สาระครับ
เอาละครับ
อืมอันนี้ในมุมในมุมผมนะผมผมไม่ได้สอนคุณนะแต่ก็พูดในมุมในมุมของผมอะ
โอเคได้ ได้ครับได้ครับไอ้สัตว์
มันฟุ่มเฟือยเพื่อนจริงๆนะเราว่าเอาเงินสามสิบล้านไปไปแบบว่าไปบริจาคดีกว่า
ครับ
<laughs> อ้าวเป็นไรนี่กูไม่ได้อ่านนะนี่เอาจริงกูไม่ได้อ่านจริงๆเออไม่ได้อ่านจริง
เออ กูเชื่อกูเชื่อ เออกูเชื่อกูเชื่อ
อันนี้เรื่องจริงนะถ้าเราเป็นนายเราเงินสามสิบล้านไปลงทุนดีกว่า
โอเคโอเคใช่เลย
<laughs> เอาจริง
ใช่เลยไงก็ใช่เลยไงไอ้สัตว์
โอเคโอเค
เออใช่เลย
มัน มันเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีด้วยนะถ้าเรามองในมุมนายอะถ้าเป็นเราเราออกรถมาเราเราไม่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 ลงคลิปหรอกจริง
ถูกแล้ว ใช่ใช่เอาไอ้สัตว์นี่พอลงก็บ่นไม่ลงก็บ่น แล้วผมก็ไม่กล้าจะลงครับมันมีคนแถวเนี้ยครับ
อ๋อไม่ใช่กูครับ
อย่าเห็นมึงออกละกันไอ้สัส
ฮะฮะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เอ้ยผมผมถ้าถ้าในมุมผมมุมผมนะผมว่า ผมเอาไปลงทุนก่อนดีกว่าผมไม่ไร้สาระเอาเงินไปใช้อะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะครับหรือไม่ผมก็เอาไปบริจาคคนจนดีกว่านะ จริงๆแล้วอะ
โอเค โอเค
โอเค เราไม่เอ้ยเราไม่ได้ว่านายนะเพื่อนแต่คือเอาตัวบ้านเรานายนายก็รู้ใช่ไหมว่าเราแบบเราก็ซื้อเหมือนนายได้แต่ แต่เราไม่เอาเงินไปทำอะไรไร้สาระแบบนั้นนะนายเข้าใจไหมโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการแต่งเป็น
อืม ขอคิดแป๊บ
จี ที อาร์ Nismo เป็นตัวสนามนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้เลยนี่ประมาณนี้โคตรเท่ จะถอดไปตรงแสงก่อน นี่โคตรเท่ดู ผมลองแต่งเป็นตัว Nismo แบบธรรมดาแล้วมันดูเอ๋อครับเวลาตีโป่งแล้วตรงนี้มันจะเข้ากว่าดูดิโคตรเท่เราต้องบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้ผมได้ทำการฟาร์มเป็นเวลาสี่ชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะมาหวดอเวนกระดอเพื่อนผมนะครับเอ่อ
ตอแหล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 
นี่ครับชุดแต่งที่ผมฟาร์มมานะครับจากปกติแรงม้าอยู่ที่ห้าร้อยนะครับตอนนี้แรงม้าดีมาเป็นเจ็ดร้อยหกสิบนะครับแล้วก็ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลาแค่
ตอแหลตอแหล
สองจุดห้า วินะครับ
ตอแหลตอแหลตอแหล
เอามากูแรงอะสเต็ปเจ็ดร้อยม้ามาดิ
ก็ไม่มึงออนไลน์วะกูออกเข้ามาแป๊บ
โอเคครับกลับใจครับตะกี้นี้มันดูมันดูมันดูแรงไปรอบนี้ผมเป็นดิสโมเต็มตัวนะก็จะดูดีดูหรูขึ้นมานะครับดูดิ ตะกี้นี้โห
มันจะมาสู้อะไรรถผมได้
ตะกี้นี้แม่งเลอะเทอะชิบหายแบบทรงคาร์บอนแบบแต่งเต็มเกินนะเราไม่ได้ผมชอบสวยแบบเรียบหรูนะครับไม่ไม่ใช่ บี เอ็ม นะแต่งเหมือน บี เอ็ม เลยชิบหายมา
ก็เดี๋ยวผมแต่งรถผมกัน
โอ้
อ้าวก็จะได้เหมือนในชีวิตจริงกูหน่อย
เพื่ออะไรครับอ๋อให้เหมือนเลยใช่ไหม
อ่ะเสร็จละเสร็จละเสร็จละเออเสร็จละเสร็จละ
โอเคแล้วผมจะสอบถามคุณว่าโอ้โหรถคุณเย็นจังวะยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ยคือเรียกว่าไงอ่ะอืมคุณคิดว่าชีวิตจริงอ่ะ จี ที อาร์ กับ Lambo คุณคุณว่าใครอันไหนแรงกว่ากันครับ
ก็แน่นอนครับก็ต้องเป็นลัมโบอยู่แล้วครับ
เอ้ยคุณมั่นใจไหมเปล่า
อ่าแน่นอน
สั
อ่าคุณหมายถึงลัมโบตัวไหนล่ะ
Lambo ของคุณอ่ะ
อ๋อต้องเป็นตัวผมก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วแต่ถ้ากราโดก็ จี ที อาร์ ก็น่าจะชนะนะ
ก็น่าจะชนะใช่ไหมแต่ว่าเมื่อวานคุณบอกว่าเกมนี้มัน มันเหมือนจริงใช่ไหมแบบถ้าชนะก็คือชนะในชีวิตจริงด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ่าแสดงว่ามันก็วัดผลได้ดิมาพร้อมยัง
พร้อม
สามสองหนึ่งไป คุณกดในตันปะครับ
เอาผมไม่ได้กดฮะ
โอ้โหไม่ได้กดเหรอ โอ้นี่คุณไฮประคาแล้วครับผมไม่น่าจะไหวนะครับ
โอเคครับ
พอพอครับถอนครับไม่ไหวครับ <laughs> ไม่ไหวครับ คุณคุณไปซื้อตัวที่มันเหมือนชีวิตจริงของคุณดีอันนี้มันตัวเฟสฟาสครับมันเป็นตัว
โอเคได้ครับ
ตัวแลมโบที่มันไม่คุณไม่มีปัญญาซื้ออ่ะผมพูดแค่นี้แล้วกัน
เอางี้ดีกว่านั้นคุณ
เพราะว่า เพราะว่ายืนพื้น
คุณมาพาผมมาซื้อหน่อยไหมหรือคุณจะอยู่นี่
เอาเดี๋ยวผมไปไปร้านซื้อคุณคือตัวนี้มันเป็นตัวเรียกว่าไงมันเป็นรุ่นที่ super fast อะครับเป็นรุ่นที่ราคาหกสิบล้านอะซึ่งของกูของคุณมันตัวกระจอกอะแค่สามสิบล้านนะเนาะ
ก็ได้ได้
อืมคุณก็แบบอาจจะโกงตลอดอะที่ผมดูนะ
ได้เลยได้เลย อะเลยเนี่ยมึงถ่ายรูปอ๋อ
ถ่ายวิดีโอก็คืออันอัน
อ๋
คันสีเหลืองอะมันเป็นโหมดเดียวกูแต่คันสีส้มมันเป็น
อ
hypercar มันจะอยู่ในโซนแบบบูกติไปเลยอะ
บ้า สีเหลืองเหรอ
เออนี่ไงก็มันเขียนอยู่ hypercar เนี่ย hypercar
อ่าได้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 ผมเข้าไปแล้ว
โอ้โหนายจะโกงอะโอ้โหนายแบบมันไม่ใช่รถนายนายก็ยิงดันทุลังก็มันเป็นรถนายนะเราก็งงกับนายวะ
อะไรวะนี่มันตัวธรรมดาเลยนะเอากูเจอแล้วกูเจอแล้วคันนี้แน่นอนเอ้ยอันนี้มันฮูราแคนไม่ใช่เหรอ
ฮะไม่ใช่ฮูลาแคน
โอ้นี่มันเอาเป็นดอเออถูกละ
ใช่ เอาไปกระดอเจ็ดร้อยขีดสี่คือต้องบอกว่าเรื่องข้อมูลแลมโบนี่ผมไม่ค่อยรู้นะครับเพราะว่าแลมโบก็คือแลมโบนะ
ซุปเปอร์ฟอร์
ผมไม่ไม่ไม่ได้รู้ลึกครับก็คือผมไม่ได้แบบไร้สาระนะ
โอเคครับโอเค อ่าได้ได้ครับ
เสร็จยังครับพร้อมยังครับ
ผมเลือกรถกันดี
ครึ่งชั่วโมงแล้วครับยังไม่ได้แข่งครับหมดจะคุยกันเรื่องรถเลยครับคือต้องบอกว่าตอนนี้นะครับผมก็จะแข่งกับ รถหนึ่งสี่หนึ่งสองนะครับเป็น Lambo Aventador คันละสี่สิบล้านนะครับ วี เอส
ไม่มีไม่มีอเวทาดอร์ครับ
เอ้ามันชื่ออะไรอ่ะ
มี จี ที อาร์
เอ้า มึงเอาสามห้าเอาสามสี่มาแข่งกูอ่ะ
ใช่ครับพอดีว่าผมก็มี อาร์ สามสี่ คุณกลัวเหรอครับ คุณว่าทางตรงกับผมไปแล้วคุณก็แพ้ไปแล้วอะ
โอ้ย โอ้ยเอาลำโบมาเลยโอ้ยมึงก็อ้างอีกว่าโอ้รถไม่แรงนู่นนี่นั่นรำคาญมึงว่ามันต้องแข่งเสียเวลาชิบหายเลยเนี่ยแค่กินออกตัวกินขาดละ
โอ้ ย
โอ้
โก้ไอ้สัตว์
มึงจะเอารถเด็กแว้นมาแข่งกูทำไมอ่ะสามสี่ไม่เอาโอ้ย
โอ้โหรถเด็กแว้นทุกคนครับ อยู่ได้เหยียดครับ
โอ้ย เนี่ยมันมันไม่ชนะกูหรือเพื่อนรีไหมรีไหมมันไม่ไหวหรอก
ไหวไหว
ไม่ไหวเถียงตลอด หน่ะโง่เท่านั้นแหละครับ อุ้ยแซงกูเนี่ยอุ้ย เฮ้ยเพื่อนมึงจะเอาไอ้แก่แซงกูไม่ได้เพื่อน เพื่อนแล้วกูใหม่ป้ายแดงเพื่อนตัวดินโม่ด้วย
โทษทีครับ นี่มันยุคคุณปู่ครับ
อ่าได้รถไอ้แก่ใช่ไหมได้
ไอ้นี่ขับยากว่ะสัตว์
อ้างอย่างเงี้ยแถตลอด
เอ้ยไม่ผมไม่ไม่
โอ้ยกูจะแพ้ได้ไงรถแพ้รถไอ้แก่
โทษทีครับคุณควรจะขายอาสาภาพไปซื้ออาสามสี่แล้วนะครับ
โอ้ไม่ครับเก่าครับไม่ได้นิยมของเก่าครับนี่ไงกระจอกพูดมาก แหกโค้งกูว่ามึงแหกโค้งเรียบร้อย <laughs> มาแล้วจ้าเอ้าคุณจะฝังทำไมอ่ะทุเรศเล่นดีๆดิ
Now you got room to run.
เอาเฮ้ย
ถ้าคุณไม่ไหวคุณก็เอาแลมโบมาสู้ได้นะเดี๋ยวผมอ่อนให้ละกัน
แม่คุณแอบไปสู้มาสี่ชั่วโมงไงฝีมือไง
อะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกูฟาร์ม
แอบสู้สี่ชั่วโมงไอ้โกง
โอ้โห กูฟาร์มฝีมือเอ้ยกูเป็นกูฟาร์มกูฟาร์มแต่ของครับไม่ได้ฟาร์มฝีมือครับโทษที ฝีมือมันมีอยู่แล้วเนาะ อ้ายเกือบชน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกินเกิน
โทษทีครับรถมันแรงครับ
เกินเกิน
ตอนนี้ที่บ้านผมก็มี อาร์ สามสี่ นะครับก็ขอเอานี้มาแข่งละกัน
อุ้ยกูหลุดเหรอเพื่อนโอ้เพื่อนทำกูเกินเพื่อน
นี่คุณแพ้รถคุณปู่อะครับ
โอ้ตัดออกครับตัดออก
<laughs>
ตัดออกเราเล่นหยอกหยอกเอามาใหม่มาใหม่เอามาถอมาถอตะกี้อาจจะพลาดทางเทคนิค
อันนี้อย่างโต
คือทุกคนสังเกตไหมครับว่าผมแทบไม่ชนเลยแต่ลินการลินนี่ชนแทบทุกโค้งแล้วไม่ชนะผมได้ไงผมไม่เข้าใจ
อะไรคุณเข้าใจการชนคือแรงเหวี่ยงไง
โอ้โห
มันเป็นทริคนะ
คือคือกูกูต้องชนใช่ไหมถึงจะชนะมามาถอมาถอ
ใช่ บางอย่างก็ควรที่จะชนเพื่อเพิ่มความเร็ว
เอาแลมโบเลยได้ไหมเด็กกูกูเบื่อเดี๋ยวมึงแพ้มึงก็อ้างอีกอ่ะ
ไอ้ยผมไม่แพ้คุณหรอกแล้วผมแพ้คุณยังอะ
เอามามามา
<laughs> ไม่ลำโบมันเลือกไม่ได้นนท์
โอเคโอเค
ของกูมันเป็น hypercar ครับโทษที
เออ กูบอกให้มึงซื้อในร้านนั้นมึงก็โง่ไม่ซื้อมาเนาะ
มันไม่มี
เอามึงอยู่ไหนเนี่ย
เอา กูก็เข้ามาแล้วมันเข้าไม่ได้
โอเคออกก่อน
โทษทีละกัน
สามในสามในสามในสองถ้ารอบนี้กูแพ้ก็คือกูแพ้
เอา คุณคุณเอาคาเมโลผมไปเจอคาเมโลผมปะล่ะผมก็มีนะคาเมโลอ่ะที่บ้าน
โอ้ยไม่ไหวหรอกเอาสามสี่แล้วอย่างน้อยมันก็ ไปกันได้อยู่กูแพ้มึงได้ยังไงวะกูไม่ชนเลยมึงชนไม่หยุดเลยกูเห็นอะ มา
หรือว่าคุณจะวัดทางตรงกับผมก็บอกมาได้นะ
เข้าละ ทางตรงคุณไม่ไหวหรอกผม อาร์ สามห้า ครับโทษทีมันคนละรุ่น
โทษทีครับพอดีว่า
มันคนละเกรดเข้ามายังเข้าเข้ามายังพูดมาเข้ามายังครับ
อาสามสี่มันนานกว่า ไอ้
ผมจะ
จะบอกนะด่านเดิมอีกครับคุณเป็นแต่ด่านเดียวอะครับ
ใช่ครับ ผมเล่นเป็นขนาดนี้ครับ
<laughs> แสดงว่าซ้อมมาเยอะ
<laughs>
อยากโก
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย คุณคิดดู
เราเชื่อไหมครับ
ผมผมต้องซ้อมสี่ชั่วโมงเพื่อมาแข่งกับคุณนะครับ คุณคิดว่าผมจะมีปัญญาแพ้คุณไหมครับ
โอ้ อยากโกเลย
ความจริงแล้วความจริงแล้วความจริงแล้ว รอบนี้คุณจะไม่ได้แดกผมแม้แต่ปลายเล็บจะไม่ได้ดมผมแม้แต่ขี้ฝุ่นครับผมบอกคุณเลย โอ้เป็นจี้ตูดเหรอเป็นจี้ตูดวะ ไปแล้ว
เออถนนมันลื่น่อ่ะ
อันแน ตามไม่เกี่ยวครับ คุณก็ขับไปช้าดิหน่อยมันลื่นนะ ไม่ชนครับฝีมือ เฮ้ยเนี่ยมันชนแล้วมันมันจะแซงผมมาดูดิทุเรศ เอ้า
โทษทีครับพอดีผมคือ อาร์ สามสี่
เอาเอาไอ้หลุดหลุดกูหลุดกูหลุดเอาไหมเอาไหมเอาไหม
นะ
เฮ้ยมึงเกินเมื่อกี้มึงบักใส่กูเพื่อน
บางอย่างอะ
จริงจริงบักมาดูในคลิปมึงบักใส่กูออกออก
อยากโก
ไม่ได้โกงมึงบักอยู่กูจะแพ้ไม่ได้เพื่อน
เออเพื่อนก็แค่บอกมาเดี๋ยวอ่อนให้
โอ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยว เอฟ ซี unsub กูไอ้ เกิน เฮ้ยจริงๆตะกี้มันบังจริงๆกูนะ
เออเพื่อนจัดฉากก็ได้เพื่อน
เพื่อนรังแกกูตลอดเลยวะ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยจริงๆจริงๆบั๊กจริงเดี๋ยวมึงตอนดูคลิปกูมันบั๊กแบบ รถกูนิ่งเลยอ่ะ
เออ
นี่กูไม่โกหกมึงหรอกเพื่อนถ้าแพ้ก็คือแพ้เว้ยกูยอมรับได้อยู่แล้วเออเฮ้ยมึงเชื่อกู
เออกูเชื่อกูเชื่อ เออ เออกูเชื่อกูเชื่อเออ
มารอบนี้ตอนสุดท้ายวัดใจเลย
เออเข้าใจเลย
ไม่ต้องสามในสองแหละทีเดียวเลยทีเดียวให้มันรู้เรื่องไปเลย
เออดีจังเลย
โอเคไหม
ได้เลยได้เลยเป็นเลิฟ
นี่กูจะมาแพ้รถ Paul Walker ไม่ได้นะเอาจริงนะเว้ยกูเอาจริงแล้วกูมึงฟังกู
โอ้ยแพ้หกร้อยมาได้ไงวะ
หลบไปดีแก แหมแค่ออกตัวกูก็กินขาดแล้วมึงดูด้วย
มันแค่ได้แค่ออกตัวหรอครับ
เอามาดิ กูจะไม่ชนแม้แต่เดียวกูบอกมึงแค่นี้แหละ เอาจะเบียดทำไมเอาเล่นสกปรกอีกแยะ
มันเป็น step อะครับ
กูไม่แซงแล้วทุกคนมัน ไหนกูจะลองแบบกูจะลองแบบไม่เบรกดิ
เป็นไงกูบอกแล้ว
เออว่ะโคตรโกงเลยว่ะ ไอ้นี่กูก็แพ้คุณแล้วครับมึงก็แพ้กูแล้วครับ แค่ไม่เบรกกูก็ชนะแล้วครับ
ก็แค่กระปั๊บอะครับ
ไม่ได้คอมครับ แต่
เจออยู่ได้กอล์ฟครับ
อ๋ออุ้ยอะไรนะ เออว่ะกูแล้วกูฝึกเบรกมาทำไมวะเนี่ย โอ้ทิ้งขาดเลยเพื่อน เนี่ยนายนายเล่นสกปรกนี้นี่เองทำไมนายถึงชนะเราเราเข้าใจแล้ว นายเล่น step แบบไม่ใช้ฝีมืออะ
อะไรครับ
อุ้ยอุ้ยตามไม่ทันอุ้ยอุ้ย โอ้ชนะว่ะสบายบือว่ะ เล่น step ไม่เบรกว่ะ
สวัสดีครับ
นี่เล่น step ไม่เบรกด้วยเล่น step ไม่เบรกด้วย อู้แล้ว เฮ้ยคุณจะแพ้ผมแล้วนะอีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
โหความเร็วสามร้อยแล้วว่ะ แล้วคุณคุณ ให้อ่อนให้ไหมอ่ะ
ไม่ครับไม่ครับ
อุ้ยชนะแล้วอุ้ย
ได้ก็ทำไป คุณก็ได้แค่ก๊อปปะหวะ
อุ้ย อุ้ยมันแล้วความสมจริงมันอยู่ไหนวะกูถามดิความสมจริงมันอยู่ไหนเนี่ยขับแล้วไม่ต้องเบรกแล้วชนะเนี่ยทุเรศเกมกูฝึกเบรกมาตั้งสี่ชั่วโมงไอ้โง่เพื่อนความยุติธรรมมันไม่มีว่ะ
กูไม่เอากูไม่เอา ไม่เทพเลยไม่เทพ
มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช้ฝีมือเกมว่ามันมีเกมอื่นที่ที่มันใช้ฝีมือกว่านี้ไหม ทุเรศสมเพชเอาคุณมาวัดทางตรงกับผมดีกว่ามามาถือว่าถือว่าตะกี้เราเสมอกันแล้วกันแต่รอบนี้ตัดสินแข่งทางตรง
ก็ ไหนวะ อ่ะโอ้โหได้อย่าง
เอาเอาแค่ถึงสองร้อยกิโลเมตรพอ
นี้
<laughs> รถสภาพเป็นกันใช่ไหม
เอาเฮ้ย
ดูดิครับสภาพผมใหม่กิบอะครับขับไม่ชนเลยเนาะเอาเท่าไหร่ศูนย์ถึงสองร้อยเนาะ
อ่าศูนย์ถึงสามร้อยตันไปเลย
ฮะมันถนนมันไม่พอ
อ่านั่นคุณก็ เดี๋ยวเดี๋ยว mark เส้นไว้ได้ไหมคุณเห็นเส้นไหม
ไหนวะเออเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่เส้นเหลืองๆปะ
เห็นเส้นไหมเออเส้นเหลืองๆอ่ะ ถึงนั่นคือชนะโอเคไหม
ไหนคุณอยู่ไหนเนี่ย คุณ
เนี่ย
ตรงนั้นใช่ไหม
เออ
เอายังอะ
เออเดี๋ยวผม mark ให้ไกลกว่านี้ก็ได้เดี๋ยวแบบเบื่อว่า
เออ โอเคโอเคโอเค เราจะวัดความแรงนะครับระหว่าง r สามสี่ r สามห้า นะครับจริงๆผมก็ชอบ
เอ๊ะ
r สามสี่ นะครับแต่สาวๆมองแล้วมันไม่อินนะครับผมก็เลยไม่เล่นนะครับ
เอาเลย เอาละ
สาม
ไม่ไม่เบิร์นล้อวะ
สอง สามสองหนึ่งเอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยโกงโกง
<laughs>
โกงทำไมอ่ะทุเรศว่ะ
อ่าได้ได้ได้ครับได้ครับ
เออโกงโกงเพื่อสมเพศเนาะ
กลัวแพ้ครับกลัวแพ้ เอาเอายัง
ให้ให้กูทำอะไร burn ยางอ่ะโอเค burn ยางก่อน
เออมา อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเท่เท่อย่างเงี้ยเท่
เฮ้ย อย่าโกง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 
คุณหนังเอาอ่านับนับ
เธอมาหน่อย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 
<laughs>
เหมือนเล่น จีที
อ่า
เอ เลย ถอยวะถอยมาอีก
<laughs> อ่าได้ได้ได้ครับได้
เอายังเอายัง
เอายัง
สามสองหนึ่ง สามเอาโกงอีกแล้วทุเรศ
โอ้ แล้วมันจะหนึ่งแล้วก็สามหาพ่อเลย
เอา
จะตกเลขเลย
เอาเยอะเยอะเยอะมามามา
อ่าโอเคโอเคมา
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเลยกูเลยกูเลย
ได้ได้ขอโทษครับขอโทษครับ
สามสองหนึ่งไป โอ้สลุนว่ะความแรงได้แค่นี้เหรอวะ R R สามสี่เนี่ย
เอ้ยเมื่อกี้กูติดบั๊กไอ้สัตว์
โอ้โห
เอ้ยติดบั๊กจริงๆติดบั๊กจริง
ติดบั๊กอะไรวะพอแล้วไม่ไหวหรอก
ๆเอ้ยไหวกูไหวเฮ้ยคุณจะดูถูกผมได้ไงวะ
เพื่อนคลิปฟังคลิปกูจะจะหนึ่งชั่วโมงแล้วครับเพื่อน มึงเอาสองชั่วโมงเลยเหรอ
<laughs> เฮ้ยอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งอ่าเฮ้ยตาหนึ่งครับตาหนึ่ง
อ้าวโอเคโอเค มันไม่ไหวมันไม่ไหวหรอก
กลับกลับที่เดิมกลับที่เดิม
รถ รถมันเก่าครับรถมึง
เอาตรงถึงแยกตรงนี้เหมือนเดิม
รถมึงมันสภาพพร้อมซ่อมครับไอ้น้องโทษทีเบื่อไอ้พวกรถมือสองไว้
<laughs> เอาละเอาละ
คนรวยจริงเขาไม่ซื้อหรอกไอ้น้องมือสองอะจำไว้นะ
หนึ่งสองสาม
ต่อยออกก่อนด้วยต่อยออกก่อนด้วย
โทษทีละกัน
อะไรอะไรอะไรเหรอ
โทษทีละกัน
อุ้ย อุ้ยอะไรเหรอ ก็
ชนะแล้ว
อะไรชนะอะไร
อะไรเส้นอยู่นี่
<laughs> โอ้ออกตัวก่อนแล้วเนาะเกิน
เส้นเร็วแล้ว อ่ะไปไปกูแพ้ก็ได้ไอ้
เออกูแพ้กันนะคุณยอม
กูแพ้ก็ได้กูแพ้
เอางี้เอางี้สรุปว่าคลิปนี้
ไม่ยอมอะไรได้
<laughs> สรุปคลิปนี้เสมอกันแล้วกันกูว่า
เออ
ถ้ากูไม่ได้สูตรไอ้ที่มึงบอกว่าไม่ต้องเบรกแล้วกูก็ไม่ชนะมึงหรอก
เฮ้ย เฮ้ย
สูตรสมเพชชิบหายกูเพิ่งเคยเจอนี่แหละเกมรถที่ไม่ต้องเบรกตรงโค้งแล้วชนะเนี่ยไอ้สัสกูเพิ่งเคยเจอละ
เอาไปเนี่ย
ก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วจะมีโอกาสที่จะได้เจอวิกดอนายไหมเนี่ย
นายก็ก็เจอมาแล้วไงครับก็แพ้ไงครับเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ไม่ผมต้องแข่งในสนามดิ
เอางี้ดีกว่าคุณไปซื้อเฟอร์รารี่มาก่อนแล้วก็มาแข่ง
อ่าได้ได้คลิปต่อไปนะครับไปดูหนึ่งสี่สองนะครับผมจะเอาฟอรี่ไปตบในคลิปหนึ่งสี่สองนะครับเราก็เจอกันสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
<laughs>